สวัสดีครับลุงจ่ม433 มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่าย 2ก่อนอื่นเลย ขอขอบคุณ Line SI CCC 333 และกลุ่ม Facebook Live ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ เข้ากลุ่มฟรี มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันทายเสร็จ3นะครับ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ เรามาดูบันทึกกรรมลุงจ่มกันนะครับที่เด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง คู่แรกคู่หลักของเราครับนิวคาสเซิลแพ้สเปอร์ไป 4-1 ครับสเปอร์หยุดสถิติเลวร้ายไม่ชนะใคร 5 นัดติดลงได้ครับคู่นี้สลับเต็งตายส่วนสกอร์สูง 3 ลูกยิงกันเยอะครับผ่าน คู่ต่อมาแมนซิตี้ครับชนะลูตันแค่1-2ครับลูตันนำไปก่อนด้วยนะครับโอ้โหคู่นี้เต็งตายนะครับส่วนสกอร์สูง 3.25 เสียครึ่ง ส่วนคู่สุดท้ายครับเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันชนะเชลซี2-0เชลซีนี่แข่งกันแย่กับแมนยูเลยนะครับ <laughs> ก็คู่นี้ครับ แตกทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำครับทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนบวก 1,000 บาท ผลประกอบการรวมบวก 10,000 สเต็ปสูงต่ำมีเงินทอนครับบวก646 บาท คืนนี้ครับวันจันทร์บอลซาลงแล้วครับหลังจากที่อัดกันมาตั้งแต่กลางสัปดาห์ครับคืนนี้เลยเหลือแต่คู่ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ที่คัดมาหวังว่าจะถูกใจเองกันนะครับแน่นอนทุกคู่ไปดูไปลุ้นกันได้ที่บ้าดูบอล-hd.com ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่บ้าดูบอล-hd.com กดติดตามใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม433ถ้าพร้อมแล้วลุยครับทัศนวิจารณ์ประจำวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคมครับคู่แรกไปกันที่สเปนครับเกมลาลิก้าคู่ระหว่างราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านเจอกับเซลตาบิโก้ครับคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ภาพรวมนะครับจากตารางลีกตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในครึ่งล่างของตารางครับโดยที่ราโยบาเยกาโนครับแข่งมาแล้ว15 นัดเก็บได้ทั้งหมด 19 แต้มปัจจุบันอันดับที่ 11 ส่วนเซลตาบิโก้ครับ15 นัดเก็บได้ทั้งหมด 9 แต้มนะครับอันดับที่ 18 ก็อยู่ในโซนแดงครับ ราโยเนี่ยเอาจริงๆยังหวังพื้นที่บอลยุโรปได้ครับแต่ต้องสม่ำเสมอกว่านี้ส่วนเซลตาบิโก้ควรจะมีแต้มเพราะถ้าหากคาดิสห่างกว่านี้ความกดดันจะเพิ่มขึ้นนะครับมากันที่เจ้าบ้านก่อนครับเจ้าบ้านครับราโยบาเยกาโนฤดูกาลนี้ครับ 2023-2024 ถือเป็นฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกันของราโยในลาลีกาแล้วครับ2ฤดูกาลแรกเนี่ยพวกเขามักจะจบที่กลางตารางทั้ง2ฤดูกาลเลยฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้มองดูแล้วก็จะมีแนวโน้มจบกลางตารางเช่นกันครับราโยเนี่ยยังไม่มีฟอร์มที่น่าประทับใจอะไรมากนักนอกจากเกมที่เปิดบ้านเสมอกับบาร์เซโลนา1-1แล้วครับราโยเนี่ย5เกมล่าสุดยังเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวอีกต่างหากเกมล่าสุดนะครับไปเยือนนะครับในบอลถ้วยโคปาเดเรแล้วก็ชนะเยคลาโน่ครับ0-2พวกเขาเนี่ยต้องรอถึงนาทีที่ 89เลยนะครับกว่าจะยิงเบิ้ลผ่านมาได้ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีครับมีผู้เล่นแบน1ตัวแบ็กซ้ายนะครับอันฟองโซเอสปิโน ส่วนทีมเยือนครับเซลตาบิโก้คือหนึ่งในทีมที่โชว์ฟอร์มน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยเก็บได้เพียงแค่ 9 แต้มเซลตาบิโก้จึงอยู่ในโซนอันตรายโซนแดงครับโชคดีที่พื้นที่ปลอดภัยเนี่ยอยู่เหนือพวกเขาเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นชัยชนะเพียง 2 นัดของเซลตาบิโก้จาก 13 เกมหลังสุดล้วนมาจากถ้วยโคปาเดเลครับรวมถึงชัยชนะเกมล่าสุดในคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาครับเซลตาบิโก้บุกชนะนะครับ2-1เหนือเซสตาลิเบอร์ครับฟอร์มในลีกยังชวนปวดหัวครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับของเซลตาบิโก้เนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บ1ตัวครับกองหลังโจเซฟเอโตโอนะครับ นัดต่อไปของทั้งคู่นะครับมาดูกันว่ามีเกมอะไรน่ากังวลรออยู่หรือเปล่าครับราโยครับจะได้พัก 4 วันก่อนที่จะไปเยือนโอซาซูน่าอันดับที่ 14 ครับส่วนเซลตาบิโก้ได้พัก 5 วันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับกรานาดาอันดับที่ 19 ครับทั้งคู่เนี่ยเจอทีมในครึ่งล่างของตารางครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้คู่นี้เนี่ยเปิดราคามาราโยต่อเสมอครับจ่ายที่ 0.77 สูงต่ำ 90 นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.5 จ่ายที่น้ำแดงลบ 0.96 สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1 ลูกจ่ายที่ 0.99 ครับกระแสการเล่นจากเอเชียนบุกี้ยังไม่มีครับ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บตรงนี้ คู่แรกครับลุงจ่มขอให้ ต่อราโยบาเยกาโนราคาเสมอครับ ดูในช่วงหลังครับทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มไม่ต่างกันมากนักลุงหมายถึงแย่ไม่ต่างกันมากนักนะครับชัยชนะในเกมลีกเป็นของที่หายากสำหรับทั้งคู่ครับและแม้อันดับในตารางเนี่ยจะค่อนข้างต่างกันนะครับแต่ฟอร์มช่วงหลังก็ดูจะปวดหัวพอกันครับราคาของคู่นี้เลยออกมาที่เสมอเลยนะครับเว็บมองว่าสูสีต้องขอบอกก่อนครับว่าลุงไม่ชอบเหลี่ยมเต็งเท่าไหร่แต่ราโยเนี่ยได้เล่นในบ้านครับและเอาง่ายๆว่าในบ้านพวกเขาเคยยันเสมอบาร์เซโลนามาแล้วด้วยซ้ำครับดังนั้นเกมนี้คงไม่แย่ถึงขนาดแพ้คาบ้านดังนั้นถ้าจะมีคนชนะขอเลือกไปที่ทีมอันดับสูงกว่านะครับและนัดนี้เนี่ยได้เล่นต่อหน้าแฟนๆของตัวเองด้วยอย่างผึ้งน้อยนะครับขอจิ้มไปที่ผึ้งน้อยราโยบาเยกาโนครับ ผลรวมประตูสูงต่ำ90 นาทีลุงจ่มให้ไปที่ ดอกจันสกอร์ต่ำ 2.5 เน้นนะครับดอกจันสกอร์ต่ำ 2.5 เกมรุกเนี่ยดูมีปัญหาทั้งคู่ครับราโยยิงได้เพียงแค่ 4 ประตูจาก 5 นัดล่าสุดในทางกลับกันเซลตาบิโก้ก็ยิงได้เพียง 3 ประตูใน 3 เกมก่อนหน้าครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยลงมาเล่นเกมนี้ด้วยความเกรงครับโดยเฉพาะบิโก้เนี่ยซึ่งถ้าแพ้เกมนี้เนี่ยก่อไปจะเหนื่อยหนักแน่ความกดดันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเกมนี้น่าจะเล่นกันด้วยความระวังครับเกมน่าจะหนืดๆดูแล้วลูกเดียวอาจจะตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยครับก็ไปทางสกอร์ต่ำดีกว่าสกอร์ที่คิดว่าราโย ชนะได้นะครับ1-0แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงว่าไม่น่าสนครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ 2.5 ส่วนอีก 2 ทีมครับที่มาฝากกันจะไปต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยยังอยู่ที่สเปนนะครับสำหรับคู่ที่ 2 แต่ไปกันที่ลีกรองของสเปนครับเซกุนด้าลีกของสเปนเป็นการเจอกันระหว่างเตเนริเฟ่จะเปิดบ้านเจอกับอัลคอคอนครับเตะกันเวลาตี 3ภาพรวมครับเตเนริเฟ่18 นัดเก็บได้ 27 แต้มอันดับที่ 10 ครับส่วนอัลคอคอน 18 นัดเก็บได้ 14 แต้มปัจจุบันอันดับที่ 21 อยู่ในโซนแดงครับเป็นรองบ๊วยเกมนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นการเจอกันที่บ้านของอัลคอคอนเตเนริเฟ่บุกไปชนะได้0-2 คู่นี้ 10 เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นเตเนริเฟ่ทำได้ดีกว่าชนะไปถึง 5 ครั้งนะครับ เตเนริเฟ่ครับเล่นในลาลีกา2เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ 11 ติดต่อกันแล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่พวกเขามักจะจบกลางตารางครับโดยมีได้ไปเล่นเพลย์ออฟแค่ 2 ฤดูกาลแต่ก็ไปไม่ถึงดวงดาวครับในปีนี้หลังจากออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอยู่ใน 5 อันดับแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับเตเนริเฟ่ก็ผ่อยแผ่วลงตามครับหล่นลงมาอยู่อันดับที่ 10 ณ ปัจจุบันครับแต่อย่างไรก็ตามเตเนริเฟ่แต้มห่างจากโซนเพลย์ออฟนะครับที่จะลุ้นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเนี่ยเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นความหวังยังมีอยู่ครับเกมล่าสุดของเตเนริเฟ่เนี่ยจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับหลังจากที่ชนะลาคอรุญญาในช่วงต่อเวลาในโคปาเดเลครับชนะไป2-3 ส่วนทีมเยือนครับทีมเยือนอัลคอร์คอนเนี่ยปีก่อนโน้นนะครับตกชั้นแวะไปเล่นในลีกา3มาแต่ก็กลับขึ้นมาในเซกุนด้าอย่างแทบจะทันทีครับอย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้ครับอัลคอร์คอนอาจจะต้องแพ็คกระเป๋าอีกครั้งครับเพราะดูแล้วฟอร์มไม่ดีเลยครับอยู่อันดับที่ 21 โดยมี 14 แต้มคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยเนี่ย6แต้มไปแล้วครับดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะแย่ลงเรื่อยๆด้วยนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขายังตกรอบโคปาเดเลครับโดยนะครับที่ทีมแพ้ทีมอันดับบ๊วยนะครับของลีกา2อย่างกาตาเตน่านะครับซึ่งเป็นการแพ้ต้อนรับโค้ชคนใหม่ด้วยนะครับหลังจากเปลี่ยนโค้ชไปแล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้น ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับลุงจ่มให้ ต่อเตเนริเฟ่ครึ่งควบลูก แม้จากตำแหน่งบนตารางตอนนี้ครับจะยังดูเหมือนไม่น่าพอใจทั้งคู่ครับโดยเฉพาะอัลคอร์คอนแต่อย่างไรก็ตามเตเนริเฟ่ครับดูจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเล็กน้อยจากการที่ไม่แพ้ใน3เกมหลังสุดแล้วก็เป็นการชนะถึง2เกมครับส่วนอัลคอร์คอนยุบแล้วยุบเลยครับไม่ชนะมา5เกมติดแล้วก็แพ้ไปถึง3เกมความมั่นใจก่อนเจอกันในคืนนี้ต่างกันนะครับและมันก็สะท้อนผ่านราคาต่อรองที่เว็บให้เนี่ยเตเนริเฟ่นะครับต้องชนะห่างถึง2ลูกถึงจะกินเต็มเว็บมองทีมกลางตารางอย่างเตเนริเฟ่เนี่ยว่ายังเหนือกว่าอัลคอร์คอนพอสมควรนะครับดังนั้นถ้าจะให้เลือกลุงขอเลือกไปทีมที่ดูมีแนวโน้มขาขึ้นอย่างเตเนริเฟ่ดีกว่าครับ สูงต่ำ90นาทีลุงจ่มให้ไปที่ เน้นดอกจันสกอร์ต่ำ2ลูก ลุงชอบเหลี่ยมต่ำครับอยากให้เน้นครับจากสถิติเตเนริเฟ่ครับจบสกอร์ต่ำเกือบทั้งหมดในเกมที่บ้านของตัวเองครับ9เกมในบ้านในเซกุนด้าลีกเนี่ยพวกเขาจบมากกว่า 2.5 ประตูเพียงแค่ครั้งเดียวในบ้านของพวกเขาแห่งนี้ครับ ที่พวกเขาเนี่ยเสียเพียง4ประตูนะครับตก 0.4 ประตูต่อเกมครับทำให้เตเนริเฟ่มีสถิติเกมรับที่เล่นในบ้านนะครับดีที่สุดในเซกุนด้าและก็เป็นเหตุผลเดียวกันที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมักจะมีสกอร์ต่ำครับส่วนอัลคอร์คอนเนี่ยฟอร์มโดยรวมย่ำแย่ครับพวกเขาทำประตูไม่ได้เลยใน4เกมหลังสุดดังนั้นคงยากที่จะเห็นประตูมากมายถล่มทลายในเกมนี้ครับไปทางสกอร์ต่ำดีกว่าสกอร์ที่คาดคิดว่าเตเนริเฟ่ชนะได้1-0แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 0.75 ลุงว่าไม่น่าสนนะครับไม่รู้จะยิงกันนาทีไหนคู่นี้ส่วนตัวครับเน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ2ลูก ส่วนคู่ที่3ที่เอามาฝากกันนะครับเป็นเกมโรมาเนียซูเปอร์ลีกครับข้ามไปที่โรมาเนียเลยนะครับเป็นการเจอกันระหว่างดินาโมบูคาเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับยูนิเวอร์ครูซครับเตะกันเวลา 01:45 น.ภาพรวมจากตารางลีกครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนดินาโมบูคาเรสต์ครับอันดับที่15จาก16ทีมณปัจจุบันคือรองบ๊วยนั่นเองครับ18นัดเก็บได้10แต้มส่วนยูนิเวอร์ครูซครับอันดับที่6ตารางปัจจุบันครับ18นัดเก็บได้26แต้มครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นการเจอกันที่บ้านของยูนิเวอร์ครูซนะครับเสมอกันไป1-1คู่นี้การเจอกัน10ครั้งหลังสุดนะครับเป็น บูคาเรสต์นะครับเดนาโมบูคาเรสต์ทำได้ดีกว่านะครับชนะไป 4 ครั้งเสมอกัน 5 ครั้งนะครับโอ้น่าเซอร์ไพรส์ครับ ยูนิเวอร์ครูซครับกำลังมองหาชัยชนะเนี่ยเพื่อรักษาตำแหน่งในครึ่งบนของตารางครับเพื่อที่จะเล่นมินิลีกนะครับเพย์ออฟหาแชมป์โดยจะเดินทางไปเยือนหมาไม่กัดนะครับดินาโมบูคาเรสต์ที่ฟอร์มเนี่ย ICU นะครับมากๆเลยนะครับเจ้าบ้านนะครับไดนาโมบูคาเรสต์เนี่ยแทบจะสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยหลังจากที่เลื่อนชั้นจากลีกา2มาแล้วนะครับตอนนี้ 14 เกมที่พวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับในทุกรายการแม้ลีกโรมาเนียเนี่ยจะยังมีมินิลีกที่จะเตะกันเพื่อหาทีมตกชั้นอีกหนึ่งรอบนะครับแต่หากยังเป็นแบบนี้บอกได้คำเดียวว่ารอดยากครับพวกเขาเนี่ยคะแนนห่างจากอันดับที่ 14 ถึง 8 แต้มเกมล่าสุดเป็นเกมบอลถ้วยครับเปิดบ้านเสมอกับโอเตลุนกาลาติไป3-3 ส่วนทีมเยือนครับยูนิเวอร์ครูซฟอร์มของยูนิเวอร์ครูซในฤดูกาลนี้เนี่ยตรงข้ามกับเจ้าบ้านเลยนะครับเด็กเนิร์ดเมืองครูซเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่ 6 ครับและเข้าสู่เกมนี้ด้วยชัยชนะ 3 นัดหลังสุดในทุกรายการครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับสุดท้ายของกลุ่มในกลุ่มที่จะไปเล่นมินิลีกเพื่อหาแชมป์นะครับโดยมีคะแนนนำอันดับที่ 7 อย่างเฮอร์มันสตาร์ครับที่รอเสียบรอแซงอยู่แค่แต้มเดียวเกมล่าสุดครับเป็นเกมบอลถ้วยเช่นกันบุกไปชนะโบโตซานี่นะครับ0-4 เลยดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคู่นี้ลุงจ่มให้ ต่อยูนิเวอร์ครูซครับปปเสมอครบครึ่ง เล่นในบ้านของตัวเองแท้ๆครับแต่ฟอร์มการเล่นในบ้านของดินาโมบูคาเรสต์11 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะแค่1นะครับแล้วก็เสมอ5แพ้5ครับในบ้านเนี่ยแทนที่จะได้เปรียบนะครับเป็นแหล่งฟาร์มคะแนนแต่นี่แทบจะคุกคามใครไม่ได้เลยครับส่วนยูนิเวอร์ครูซก็ดันฟอร์มเยี่ยมในเกมนอกบ้านต่างหากนะครับเกมนอกบ้านของยูนิเวอร์ครูซเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยในทุกรายการนะครับและก็เก็บชัยชนะได้6นัดจาก8เกมเยือนหลังสุดด้วยเห็นแบบนี้แล้วไปทีมเยือนยูนิเวอร์ครูซดีกว่านะครับ สูงต่ำ90นาทีลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ 2.25 เน้นเหลี่ยมต่ำครับเน้นไปที่ต่ำ 2.25 จากสถิติ 11 เกมในบ้านตะกี้ของไดนาโมบูคาเรสต์เนี่ยแม้พวกเขาจะเสียไปถึง 15 ประตูครับแต่มีเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นที่จบลงด้วยสกอร์มากกว่า 2.5 ประตูพวกเขาเนี่ยดันไม่ค่อยยิงซะอีกนะครับอีกอย่างที่น่าสนใจคือ head to head การเจอกันของทั้ง 2 ทีม 8 ครั้งหลังสุดจบที่สกอร์สูงเพียง 2 ครั้งเท่านั้นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ head to head การเจอกันที่บ้านของไดนาโมบูคาเรสต์6ครั้งหลังสุดนะครับยูนิเวอร์ครูซไม่สามารถบุกมาชนะได้เลยนะครับโอ้ปีนี้เนี่ยถึงสถานการณ์จะต่างออกไปมากๆครับ แต่เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าง่ายนะครับไม่งั้นราคาเต็งเนี่ยคงไม่ให้ยูนิเวอร์ครูซต่อแค่ปปเสมอครบครึ่งทั้งที่ฟอร์มต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวนะครับกำแพงสูงก็แค่ 2.25 เช่นกันนะครับดูต่ำไปหน่อยรู้ว่ายูนิเวอร์ครูซชนะก็แค่เฉือนครับสกอร์ที่คาดคิดว่ายูนิเวอร์ครูซชนะ0-1แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 0.75 ลุงว่าไม่น่าสนนะครับข้ามไปดีกว่าไม่รู้จะยิงกันตอนไหนคู่นี้ส่วนตัวครับเน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ 2.25 สรุปทั้ง 3 ทีมที่ลุงจ่ม433 ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ Line SI CCC 333 ใจดีให้ฟรีทั้ง 3 ตัว คู่แรกให้ต่อราโยบายิกาโนราคาเสมอครับแต่เน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ 2.5 คู่ต่อมาต่อเตเนริเฟ่ ครึ่งควบลูกครับแต่เน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ2ลูกส่วนคู่สุดท้ายครับให้ต่อยูนิเวอร์ครูซปปเสมอครบครึ่งแต่เน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ 2.25 ครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ครับ ถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มาไลน์ @CCC333 จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดนะครับ รวมไว้ในที่เดียว แล้วก็ลุ้นเครดิตฟรีทุกวันกับเกมท้ายสเต็ป3ครับ แอดมาที่ไลน์ @CCC333 แจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มแล้วมาสนุกด้วยกันได้ทันทีครับ ทุกบ่าย2มาเจอกันฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ